เอาเราไปดูการเยี่ยมเยียนคุณทักษิณค่ะเราต้องนับค่ะ
ครั้งที่ยี่สิบแปดแล้วครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีทั้ง ลูกสาว แล้วก็ลูกสาวไม่ได้ไปลูกเขย
ไม่มีมีปิฎกคนเดียว
ลูกเขยปฏิบัติหน้าที่แทนลูกสาว
เหลือคนเดียวแล้ว <laughs> ก็เหมือนครั้งที่เท่าไหร่ล่ะคือวันนี้เนี่ยปิฎกไปคนเดียวเป็นการเยี่ยมครั้งที่ยี่สิบแปดคือตอนอยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาเอ้ยโรงพยาบาลตำรวจไม่เคยเยี่ยม
เออ เออ
อันนี้เป็นการเยี่ยมครั้งที่สิบแปดแล้วสามเดือนแล้ว
เออ
คือพี่ได้ยินมาจากข้างในอะนะฮะเขาบอกว่า คุณทักษิณต้องสิบสองเดือนเป๊ะเพราะว่าเนื่องจากว่าคือ
อ๋อ
ไปขัดคำสั่งของศาลอะ
อ่าคือมันไม่ใช่คดีปกติ
มันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ไปจำตามหมายจำของศาล
อ่า ใช่
แล้วศาลเนี่ยได้พระพิพากษาภายใต้พระปรมาใช่ไหมจ๊ะเท่ากับผู้ประสานชาวบ้านคือไปเบี้ยวเบี้ยวศาลเบี้ยวในหลวงอ่ะเออ
เบี้ยวศาลอ่าเบี้ยวศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี้มันไม่
ไอ้ที่
ไม่เหมือนกับโอเคผมโดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายนะก็เข้าคุกไปตามคำพิพากษากี่เดือนกี่เดือนอาจอยู่สัก่พักหนึ่งก็ปฏิบัติตัวดีเลื่อนชั้น
ค่ะ ใช ใช
ลด่โทษไปอันนี้ไม่ได้
ใช่อันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้คือสิบสองเลยสิบสองเลยแล้ว
อ่าคุณได้สิทธินั้นอย่างเต็มที่
แล้วก็คดีคดีที่สมรู้ร่วมคิดกันที่ชั้นสิบสี่ก็ยังดำเนินต่อไป
ดำเนินต่อไป
เพราะว่ามีคุณสมชายเอ่ยมีคุณสนธิยานเอ่ยหมอหมอวรงค์เอ่ยฝากหมอวรงค์ไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ
อืม
แล้วนี่วันนี้ปอปิฎกเนี่ยก็ไปคนเดียวเลยนะไปกับวิญญาณ คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ไหวแล้วก็มีเพื่อนร่วมรุ่นมงฟอร์ดเนี่ยมาให้กำลังใจด้วยก็เยี่ยมสามสิบนาทีจ้ะ พอออกมาก็เดินทางไปหาเพื่อนของคุณทักษิณนะคะที่มงฟอร์ดก็มีเอ่อเราก็บอกว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสจึงแนะแนะนัดแนะกันมา คือแม้ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้พบกันแต่ขอมาให้กำลังใจเพื่อนก็พอแล้ว
อืม
และให้รู้ว่าไม่ทอดทิ้ง ก็ขอส่งสารถึงคุณทักษิณว่า Merry Christmas นะหมู่เฮาบ่าไปไหน คือไม่ไปไหนพวกเราไม่ไปไหนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะนะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงหลังจากเสร็จจากการเยี่ยมและปิฎกเนี่ย ก็บอกว่าเล่าให้พ่อฟังแล้วว่าเพื่อนมงฟอร์ดมาให้กำลังใจพ่อก็ฝากขอบคุณ เราบอกทุกคนมาจากเชียงใหม่เลยนะอืมแล้วก็บอกให้ทุกคนรักษาสุขภาพหายใจลึกๆไว้รุ่นนี้แล้วคุยกันก็อบอุ่นมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะอืมปีดกก็กล่าว Happy New Year กับเพื่อนๆด้วยปีดกว่าคุณพ่อดีใจที่เพื่อนให้กำลังใจแล้วก็เล่าเรื่องหลานๆให้พ่อฟังส่วนปีใหม่ในคริสต์มาสในเรือนจำเป็นอย่างไรไม่ทราบเลย พ่อไม่ได้บอกอีกทีจะว่าอีกทีหลังปีใหม่ก็ปีนี้คงจะต้องจัดคริสต์มาสอ่ะ <laughs>
<laughs>
คือพี่เรือนจำ
เออ
ต้องแบบ active ปีนี้ต้องจัดคริสต์มาสปีใหม่แหละก็ได้อานิสงส์กันทั่วหน้าเด้อ